เดี๋ยวพระอาจารย์เล่าเกี่ยวกับเรื่องของว่าชีวิตคนเราเนี่ย มีหนึ่งชีวิต เราก็มีแม่ผู้บังเกิดเกล้าหนึ่งคนในชาตินี้ แต่นักเรียนที่รักทั้งหลายครับ ชีวิตของคนเรานี่เปรียบเหมือนละคร เปรียบเหมือนละครเพราะว่า เดี๋ยวเกิดชาตินี้เป็นคนเดี๋ยวเกิดชาตินั้นเป็นนั้นเป็นนี้เปลี่ยนไป ผมขอนำเสนอเรื่องของในอดีตชาติของคนคนหนึ่ง ซึ่งเกิดมาเป็น เป็นคนจน นายคนจนคนนี้ชื่อว่าโกตุหาริ อยู่ที่แคว้นอาลกัปปะ แคว้นแคว้นอาลกัปปะ อยู่บ้านนอกแล้วก็แต่งงานกับผู้หญิงภายในหมู่บ้านแล้วก็มีลูกหนึ่งคนกำลังตัวเล็กๆผลปรากฏว่า บ้านที่เขาอยู่นั่นน่ะแคว้นอาลกัปปะน่ะ แห้งแล้ง แห้งแล้งก็เลยไม่มีข้าวไม่มีน้ำอะไรกันกินก็เลยปรึกษาภรรยาว่าเราไปหากินในเมือง ดีกว่า ก็เลยพากันอพยพอุ้มลูกน้อยไปด้วย ขณะที่อุ้มลูกน้อยนั้นอาหารก็มีมาจำกัด พอถึงระหว่างทางในผลปรากฏว่าอาหารใกล้จะหมด นายโกตุหริก็เลยปรึกษาภรรยาว่าน้องๆถ้าเราขืนเอาลูกคนเล็กเราไปด้วยเนี่ย อาหารไม่พอกินแน่นอนอ่ะ ฉะนั้นเราทิ้งลูกเลยครับ ทิ้งลูกไว้แล้วเราไปถึงเมืองแล้วเราค่อยสร้างลูกใหม่ก็ได้ไม่ยากเรายังหนุ่มอยู่ ฝ่ายภรรยาก็บอกว่า ไม่ได้พี่ เพราะลูกเป็นสุดที่รักของเรา ก็เลย อ่ะ เอาไปด้วย พอไปก็ให้ภรรยาอุ้ม พอภรรยาอุ้มก็ มันจะหมดแรง การอาหารการกินก็น้อยระยะทางก็อยู่ไกล ก็เลยให้สามีอุ้ม นายโกตุหริกอุ้ม เมื่อนายโกตุหริกอุ้มก็คิดทันทีแผนทันทีว่าต้องฆ่าลูกนี้ทิ้ง ให้ภรรยาเดินนำหน้าไปก่อน แล้วก็ตัวเองก็เดินช้าหน่อยเสร็จแล้วก็ภรรยาเผลอปั๊บเอาลูกไปซ่อนไว้ในพุ่มไม้แล้วก็เดินตามหลังไป พอ เดินไปสักช่วงนึงภรรยาก็หันหลังกลับมาเห็นสามีไอ้ลูกไปไหน สามีก็บอกว่าเอาลูกทิ้งไว้ที่ป่านู้นไกลไปแล้ว ภรรยาก็ร้องไห้บอกเอาลูกมา ไม่ได้ไม่เอาลูกมาเดี๋ยวชีวิตอยู่ไม่ได้แน่นอนก็เลยกลับไปเอาลูกผลปรากฏว่าลูกก็ตายซะแล้ว ลูกเล็กๆก็ตาย เมื่อตายแล้วก็หมดภาระห่วงใยแล้ว แม่ก็ร้องห่มร้องไห้เสร็จก็พากันเดินไปในเมือง พอไปถึงในเมืองพอดีที่บ้านของโคบาลเศรษฐี เขาทำบุญเลี้ยงพระแล้วก็เลี้ยงประชาชนที่ใครที่ต้องการที่จะกินข้าวกินน้ำก็จะเลี้ยงอาหารให้ ผลปรากฏว่าโกตุหริกภรรยาไปไปเจอพอดีไปขอข้าวกินก็ได้อาหารอย่างดีมากิน กินขณะที่กินอาหารอยู่นั้นตาก็เหลือบเห็นสุนัขตัวหนึ่ง เหลือบเห็นหมา หมาของเศรษฐี โอ้โหผลปรากฏว่าอาหารเราที่ว่าที่สาธุมามาเนี่ย เห็นอาหารที่เรากินก็ดีอยู่แล้วแต่ว่าของหมาของสุนัขของเศรษฐีนี่กินดีมากกว่าเก่าแหม จะมาฟังธรรมนะลูกเออมาฟังธรรมเหมือนกันดี มาฟังธรรมหลวงพ่อแล้วลูกเดี๋ยวพ่อเราอธิษฐานให้ฟัง อ้าวยอมแน่ๆแล้วลูก จะฟังธรรมพ่อแล้วชาติแล้วเป็นอะไรเนี่ยแสดงว่าชาติแล้วเป็นอะไรกันลูกเป็นอยู่ที่สุดเนี่ย อ่ะต่อไป หลังจากนั้นก็กินอาหารขณะที่กินอาหารอยู่ตาก็เหลือบเห็นสุนัข กินอาหารดีกว่าเก่าแหม ใช่พ่อพูดเปล่าลูกพ่อพูดถึงเรื่องอดีตกรรมนะ อ่ะต่อไป เรื่องกรรมของคนมันยิ่งใหญ่เหลือเกินเอาฟังด้วยนะครับฟังต่อไป ผลปรากฏว่ากินอาหารมากเกินขนาด ท้องแตกตายพอตัวลิกนั้นท้องแตกตายเพราะหิวจัดอ่ะได้เจออาหารที่ดีจิตตอนนั้น กำลังอิจฉาหมาตัวนั้นหมาของเศรษฐีตายจากเดี๋ยวนั้นเลยจิตก็หลุดปุ๊บทันที จิตคนเราถ้าห่วงอะไรก็จะไปเกิดในสิ่งนั้นผลปรากฏว่าจิตห่วงหมา อิจฉาหมาก็เลยไปเกิดในท้องของ หมาของเศรษฐี ของโคบาลน่ะ เมื่อเกิดมาปั๊บก็เป็นหมาโทนตัวผู้ด้วยน่ารักด้วย โอ้โห ที่บ้านของโอบาลเศรษฐีมีกิจวัตรอย่างหนึ่งก็คือว่า เลี้ยงอาหารพระปัจเจกพุทธเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เป็นประจำ พอหมาน้อยนี่เกิดมาปั๊บเศรษฐีก็โอ้ยรักมาก ลูกหมาผู้ตัวนี้นะหมาโทนตัวเนี้ยไปไหนก็ไปด้วย ไปหาพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ไปด้วยไปส่งพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ไปด้วย ไป ตลอดพระปัจเจกพุทธเจ้ามาฉันอาหารที่บ้านของ โคบาลเศรษฐีนี่ก็พระปัจเจกพุทธเจ้าก็เอาอาหารเลี้ยงมันมันก็เกิดความรักในพระปัจเจกพุทธเจ้าเวลาพระปัจเจกพุทธเจ้าไปกับวัด มันก็ไปด้วย ไปไปด้วยไปส่งด้วย คราวนี้มีวันหนึ่งโคโคบาลเศรษฐีก็บอกว่าท่านพระท่านพระคุณเจ้าครับผม ถ้าผมมานิมนต์ไม่ได้ ผมขอส่งหมาตัวนี้มานิมนต์แล้วกันเนาะเพราะว่ามันรู้เส้นทางแล้ว ว่าผมผมหมายถึงว่าผมมานิมนต์นั่นแหละเป็นตัวแทนผมก็แล้วกันมีวันหนึ่งโคบาลเศรษฐีไปวัดไม่ได้ก็ให้หมาไป หมาก็ไปถึงกุฏิปั๊บไปเห่าบ๊อกบ๊อกบ๊อกพระปัจเจกพุทธเจ้ารู้ทันทีว่าเขานิมนต์แล้ว ก็เลยตามหมามาหมาก็นำหน้า แล้วก็เดินตามมา พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ทดทดสอบว่าเอ๊ะ มันจะหลงบ้านหรือเปล่าท่านก็เดินไปที่หนึ่ง พอเดินไปที่หนึ่งหมาไปคาบจีวรดึงเลยดึงมาเส้นทางเก่าให้ไปบ้าน เนี่ยมันผูกพันมารักเมื่อท่านฉันแล้วก็ ให้อาหารเป็นประจำมันก็เกิดความรักเวลาระหว่างทางมีสัตว์อยู่สองข้างที่จะคอยรบกวนพระปัจเจกพุทธเจ้า หมาก็จะคอยเห่าไล่งูไล่อะไรให้ คอยเห่าไล่ให้เป็นความสร้างคุณงามความดีแบบเนี้ย คราวนี้มีวันหนึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปที่ต่างจังหวัด ไม่สามารถที่จะฉันอาหารที่บ้านโคบาลเศรษฐีได้ ก็เลยบอกโคบาลเศรษฐีว่าท่านเศรษฐีอาตมาภาพต้องเดินทางไป ทำภารกิจที่ต่างจังหวัดอาจจะไม่ได้มาฉันข้าวที่นี่ ก็ต้องลาโยมแล้วนะ ไอ้สุนัขตัวนั้นก็นอนฟังด้วย ได้ยินก็ใจห่อเหี่ยวเหมือนกันนะฟังรู้เรื่องพระปัจเจกเจ้าก็ลาไปเดินไปพอเดินได้สักช่วงนึงท่านก็หอบไปหอบ หายไปสุนัขก็มองตามหมาน้อยก็มองตาม มองตาม ด้วยความคิดถึงพระปัจเจกพุทธเจ้าอกแตกตาย โอ้ รักในพระปัจเจกพุทธเจ้ามากหมาตัวเนี้ยที่เป็นตัวตุริกมาเกิดเป็นหมา จากหมาคิดถึงพระปัจเจกพุทธเจ้าปฏิบัติพระปัจเจกพุทธเจ้าดีแล้วก็ อกอกแตกตาย หลังจากท่านไป ตายไปปั๊บ ไปเกิดเป็น โคสกะเทพบุตรอยู่ในสวงสวรรค์ชั้นฟ้าน่ะ โอ้โหสามชาตินะสามชาติแล้วเนี่ย ไปเป็นโคสกะเศรษฐีเป็นเทพยดาที่มีเสียงดีมาก แล้วมีนางฟ้าที่สวยๆเนี่ยเป็นบริวารอยู่หนึ่งพัน โอ้โหสวยๆนั้นมีภรรยาหนึ่งพันสนุกสนานเลยตอนเกิดเป็นสุนัขยังไม่มีคู่เลย พอไปเกิดบนสวรรค์เป็นโคสกะเทพบุตรเนี่ย มีคู่ทั้งหนึ่งพันคนที่สวยทั้งนั้นน่ะมนุษย์เรานี่เทียบไม่ได้ ก็เลยเพลิดเพลิน สนุกสนานในกามคุณบนสวรรค์นั้น เทวดาจะตกสวรรค์มีอยู่สี่สาเหตุหนึ่งโกรธ ถ้าโกรธมากตกสวรรค์ สองบุญหมด สามบริโภคกามมากเกินไป แล้วสี่ก็ คงจะ หมดอายุไข หนึ่งพัน อะไรเขาเรียกอะไรหลายพันปี หมดอายุตามปกติ แต่ของ โคสกะเทพบุตรเนี่ยโอ้ยมาเจอนางฟ้าก็โอ้ยสนุกสนานกับนางฟ้า เพลิดเพลินกับนางฟ้า จนลืมกินข้าวกินน้ำ ลืมกินอาหารทิพย์ หมดล่วงลงมาจากสวรรค์ มาเกิดในท้องของนครโสเภณี นครโสเภณีหมายถึงว่าบุคคลที่พระราชาตั้งให้ เป็นคนบริการแขกบ้านแขกเมืองมีเกียรติเหมือนกันนะนครโสเภณี หรือว่าผู้หญิงเพื่อบำเรอให้กับกษัตริย์ชาวเมืองต่างที่จะมาเยี่ยมในสมัยก่อนมีเกียรติ ก็มาเกิดในท้องของ นครโสเภณี พอมาเกิดปั๊บเนี่ย นครโสเภณีเขามีกิจของเขาอย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดเป็นลูกผู้หญิงเขาจะเลี้ยงดูอย่างดี ถ้าเกิดเป็นลูกผู้ชายฆ่าทิ้ง จะได้สืบแนวเขา ในสมัยเดียวสมัยแต่ก่อนเนี่ย ถ้าเกิดเป็นผู้ชายฆ่าทิ้ง ถ้าเป็นเกิดเป็นผู้หญิงเลี้ยงอย่างดีเพื่อเป็นนครโสเภณีต่อไป เป็นหญิงงามเมืองต่อไป ผลปรากฏว่าเกิดมาเป็น ผู้ชาย ตั้งชื่อเหมือนกับบนบนเลยเพราะชื่อบุญบารมีมาตามอยู่ชื่อว่าโคสกะ นายหนุ่มโคสกะ เมื่อโตขึ้นมาปั๊บรู้ว่าเป็นผู้ชายปั๊บ นักล่าโสเภณีใช้ลูกน้องเลยบอกเอาไปทิ้ง ไปทิ้งที่กองหยากเยื่อเลย ไปทิ้งที่กองหยากเยื่อไปทิ้งพระกับหนีให้หมา